เจริญทองเขาจะจะถอนไหมเนี่ย
ไม่มึงก็กู
นี่ครับก่อนชกเจริญทองครับเดี๋ยวนี่ผมมาบอชชิ่งเลยนะครับอันนี้ผมไม่เคยต่อยนะครับต่อยไม่เป็นแต่เห็นพี่ๆเขาต่อยนะครับพวกพี่มาศพี่ละเนี่ยที่เป็นมวยสากลอาชีพเขาจะต่อยเป็นนะครับอันนี้ครับ จับจังหวะปะ ปะอ่าปะ ปะ ปะเออได้จังหวะเหมือนกันครับครับแต่พอสองมือเนี่ยนี่เลยปั๊บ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 เดี๋ยวไปเรียกพี่มาศมาสอนดีกว่า <laughs> พี่มาศ <laughs> ครูมวยผมหลับแล้วครับ พี่ พี่ สอนมวยผมหน่อยบอลชิ่งอ่ะจะชกเจริญทองเนี่ย
โอ้ยง่วงไม่ได้นอนมา มึงไปฝึกเอาเองก่อนแล้วกัน
ต่อยไม่เป็นมาบอกมาทำให้ดูหน่อย
พรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ง่วง
โอ้โหเดี๋ยวไปชกเจริญทองเดี๋ยวต่อยไม่เป็น สอนหน่อยนะ
โอ้
อะไร ทำไมง่วงขนาดนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้นอนถ่ายละครกลับมาเกือบสว่าง
สว่างเลยเหรอเดี๋ยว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 จะหากาแฟมาให้กิน เฮ้ย คนแก่อย่างนี้แหละ หาละครเยอะนอนง่วงเดี๋ยวเดี๋ยวหากาแฟให้กิน นี่เลยเพลียๆอย่างนี้ไม่คึก สามารถไม่คึกนี่เลยต้องโกแม็กคอฟฟี่นะครับนี่ตัวนี้แน่นอนครับ กินเข้าไปดื่มเข้าไปคึกคักแน่นอนครับต้องปลุกพี่มาศมาสอนมวยให้ได้นะครับนี่ สดๆเลยแกไปถ่ายละครมา แก่แล้วยังถ่ายละครอีกจริงๆแก่แล้วถ้าหน้าตาดีนะพอไปฉากเดียวก็พอแล้ว <laughs> นี่โกแม็กนะฮะ นานๆมาทีต้องปลุกปลุกให้ตื่น อ่า อ่ารับรองได้ซ้อมมวยแน่ๆ นั่น นั่น กาแฟหน่อยนี่คือมาซ้อมหน่อยไม่ค่อยมีเวลาไปหาเสียงด้วย
เฮ้ย
กาแฟกาแฟ โอ้ยหักใครไป
กูรำคาญมึงจริง
<laughs> นี่เลยเดี๋ยวคึกคักแน่นอน
จะนอนมึงก็ กาแฟอะไรมึง
กาแฟโกแม็กคอฟฟี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เขาบอกว่ากินกาแฟเยอะทำให้ตาบอดได้
ตาแข็ง
ตาบอดได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
กูง่วงนอนยังจะมาเล่นมุก
โกแม็กคอฟฟี่คึกคักแน่นอน เป็นไงเป็นไง เป็นไงรสชาติเป็นไง
อืม
อืมมาคึบแรกคึกคัก
เออ
คึบที่สองกึกกึก
<laughs>
<laughs> คือสามปังปังนั่นแน่เชื่อไหมเห็นไหม
นอนต่อดีกว่า
กินกินก่อนกินทั้งหมดคึกคัก เป็นไงเป็นไงมันต้องหัดมวยโหวันนี้ ยิ่งต่อยเจริญทองนี่ นี่ท้าผมทุกวันเลยพี่
มึงโอ้
โอ้โหเนี่ยตีตีเจริญทองท้าทุกวัน นี่แม่เขามีตะพันด้วยพี่ เดี๋ยวผมไปต่อยนี่เลยป๊ะ ป๊ะ
มึงจะให้กูสอนอะไรเนี่ย
สอนนี่เลยกินก่อนคือยังสอนเทคนิคดีดู คือยังเป็นไงคือชุ่มช่วยยัง
อืมมันก็ อืมก็พอได้แล้วแหละ
มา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 ผมกินด้วยผมกินด้วยดิ
เดี๋ยวได้ โอ้โห
อ่า
เออรสชาติมันโอเคอยู่
สิบยก
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
โกแม็กคอฟฟี่กินแล้วคึกคักแน่นอนผมลองมาแล้วนี่ผม
โกแม็กคอฟฟี่อ่ะ
ใช่โกแม็กคอฟฟี่เนี่ย
อืมอืมโอโกแม็กอืม
ผมนี่ถ่ายละครห้าวันหกวันติดนะพี่ โอ้โหผมกินตัวนี้คึกคัก
มึงยังหนุ่มอยู่ไม่ต้องกินก็ได้ไปไปจะให้สอนอะไร
สอนนี่เลยสอน
เตะเป้า
อันนี้ก่อนผมอยากต่อยบอลชิ่งอ่าบอลชิ่งผมต่อยไม่เป็น
ไอ้บอลชึ่งบอล อืม
มามามา
อืมอืมมา อืมของง่ายๆมึงทำไมต่อยไม่เป็นว่าสากลด้วยกัน
เห็นไหม กินไปสี่ห้าคือคึกคัก
มึงซ้อมสากลด้วยกันมึงต่อยไม่เป็น มาไอ้บัส ของง่ายๆมึงต่อยไม่เป็นได้ยังไงวะเป็นมวยสากลสมัครเล่น
นี่เนี่ยตัวตัวตัว ตัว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 เนี้ยผมต่อยไม่เป็นพี่ อย่างเงี้ยดูผมต่อย
เนี่ยอันดับแรกเลยก่อนอ่ะมึงลองต่อยดิมึงจับจังหวะยังไง
อ่ะอ่ะอ่ะมือเดียวได้
อ่า
ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้จังหวะไม่ต่อเนื่อง
ปุ๊บแต่ถ้าถ้าสองมือเนี่ย
มันต้องมันต้องมีจังหวะ
มันยังไงอะจังหวะเงี้ย
มึงดูนะจากอันดับแรกนะอย่ามันตั้งอย่างเงี้ยพอต่อยมันเด้งไปหนึ่ง สองสามแล้วเราถึงจะต่อยที่นี่มือเราเนี่ยต้องระยะให้ดีอันน่ะจะต่อย เนี่ยมันจะอยู่เงี้ยที่เราต่อยอย่างเงี้ยจนคล่อง คล่องที่เรามาสลับมือ
ปั๊บปั๊บ
ถ้าสลับสองมือได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละถ้าสลับสองมือได้นะ
โอ้โหเห็นไหม ยอด
เนี่ย
อัจฉริยะอัจฉริยะโอ้โห
อย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องต่อยบ่อยๆมันถึงจะคล่องอ่ะลองจับจังหวะดูก่อน
จับจังหวะ ปั๊บ
ต่อยแรงไปมึงเข้าไม่ทัน
อ๋อต่อยแรงไม่ได้เลย
อ่า
ปั๊บ
น่ะช้า
เป็นไงพี่พี่โอ้โหเป็นไงพี่โอ้โห เป็นไงพี่โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เออใช้ได้มึงต่อยใช้ได้อยู่
เยี่ยม เยี่ยมมากดิ
มึงต่อยใช้ได้
อุ้ย
เอาเกงมวยมา
โอ้โห กาแฟแก้วเดียวคึกแล้วครับพี่น้องคึกแล้วครับมาเป็นไงโกแม็กคอฟฟี่นะครับ
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
พวกที่หมดแรงซึมเศร้าเป็นแมวเศร้าอยู่นะครับโกแม็กคอฟฟี่คึกคักเลย
ไปไปเอาเกงเอาเกง
เอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ
โอ้
โอ้โหมึงอะไรของมึง เฮ้ย
เฮ้ยโซ เฮ้ยโซ เฮ้ยเฮ้ยโซ โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหเฮ้ยโอ้ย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  มันยังคล่องอยู่เลย
เฮ้ยเอาเด้เอาเด้เข้ามาเด้
โอ้โห เฮ้ยโซ เฮ้ยโซ
เฮ้ยหลักให้ดี ออกมา
เฮ้ยโซ
ขยันออก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโซ
ใช้ได้นี่วะ
เฮ้ยโซ เฮ้ยโซ เฮ้ยโซโอ้ยโอ้ย โอ้
เฮ้ยเร็ว เฮ้ย
ย
เฮ้ยวันนี้
ไอ้ ไอ้ไอ้โอ้ย โอ้ยไอ้โอ้ย ไอ้โอ้ย เดี๋ยว เจริญทองจะจะถอนไหมเนี่ย เห็นซ้อมแล้วเจริญทองจะถอนไหม
เฮ้ยไม่ถอนเนี่ย
เอาละ
มาเร็ววันนี้
เฮ้ย
จะคึกกันไหนวะ
เฮ้ยโซ ตึง พ่อเอ้ย พ่อเอ้ย
เฮ้ย
พ่อเอ้ย
ไม่มึงก็กู
พี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ผมว่าเหนื่อย
ไหวละสามสิบ
ฮะ
สามสิบ
สามสิบที
เออ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า โอ้ยโอ้ยไปพอ
เอา ไปไหนล่ะ
จะขึ้นไปนอนแล้ว
เฮ้ยซ้อมยังไม่เสร็จเลย
กู เหนื่อยแล้วกูจะขึ้นไปนอนก่อน
นอนอะไรตอนนี้
เออก็กูนอนน้อย
ฮะ
กูนอนน้อย ไปทีละเข้าห้องนอน
เอา เอา
ไป
เอา เฮ้ย
อยู่ให้ต้องสอน
เฮ้ย ผิดปกติเลยครับท่าน ปกติสามทุ่มยังไม่หลับเลยแล้วผมกินข้าวเย็นตรงไหนนะ สงสัยโดนโกแม็กเข้าไป คึกกลางวันเลย เฮ้ย เอาจริงนะเนี่ย เรากินข้าวใครวะ สงสัยโดนโกแม็กไปแน่นอน เฮ้ย ซ้อมคนเดียวก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่บ้าน เอาได้สักห้ายกนะ โอ้โห เหลือเชื่อครับคึกคักแกไม่เคยนอนตอนบ่ายเลยเนี่ย ปกติต้องมีสามทุ่มกินข้าวเย็นด้วยกัน นี่ได้สงสัยเป็นเพราะนี่เลยครับ โกแม็กคอฟฟี่ <laughs> กินแล้วคึกคัก สงสัยไปต่อยกห้า <laughs> นี่นะครับโกแม็กคอฟฟี่ครับลองดูนะครับเหนื่อยๆนะครับทำงานเหนื่อยๆนะครับ ไม่คึกคักนี่นะครับโกแม็กคอฟฟี่ ถึกอึดทน ลองแล้วจะติดใจ ยาวๆ นานๆ ฟินๆ